ของหนูยังไม่ได้เลย
เจ้าสร้างตอนมูเจ้ายังบ่ได้
นี่คือไฮไลท์ของงานนะครับ กระปุ้นหาบครับ อันนี้กับการแสดงโดยนะครับ เจ๊หญิงของเรานะครับผมมาพร้อมทีมงาน
อันนี้ข้าวปุ้นอร่อยนะคะ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะครับ
นักรีวิวกับมา
รีวิวเลยค่ะพวกรีวิวเลย
ยูทูบเบอร์นะ
แซ่บนัวกันนะครับผม
ไปช่ำๆไปเลยค่ะคุณแม่
ข้าวนี้ก็ต้องปลูกเดือน 5 เดือน 6 นะครับถึงจะทำข้าวปุ้นได้ ปลานี้จากแม่น้ำอเมซอนนะครับ แม่ค้ามาจากกัวลาลัมเปอร์นะครับผม
ตานาย
จะไม่ไกล
ตานาย
มาไกลมาก
เบียร์ว่าถ้วยเล็กไปเบียร์ขอเป็นคุนะครับ
ขอเป็นคู่
คุเขียวนี้ใส่ให้เบียร์เลยนะครับ50 บาทนะครับ
ค่อยขาย300นะคู่นี้นะ
นี่ครับเป็นไฮไลท์ของงานนะครับ งานนมัสการพระธาตุพนมต้องมีนะครับผม